สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Trade With me ที่ได้รวบรวมสุดยอดความรู้การเทรด และวิธีการเทรด forex สกุลเงินดิจิทัลและอื่น ๆ เพื่อสร้างรายได้ที่ทำได้ด้วยตนเองง่าย ๆ ที่บ้าน วิดีโอของเราได้รวบรวมเนื้อหาบทความที่จำเป็นและสำคัญสำหรับใช้ในการเทรด อีกทั้งเพื่อการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ ไปรับฟังบทความของเราเพื่อก้าวสู่การเป็นนักเทรดอย่างมืออาชีพกันได้เลยค่ะ การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานใน forex คืออะไร การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานเป็นวิธีการวิเคราะห์ทางการตลาดการเงิน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเก็งกำไรในราคาตลาด การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน forex นั้นจะมุ่งเน้นไปที่ภาวะเศรษฐกิจโดยรวม และการศึกษาวิจัยตัวแปรอื่น ๆ อาทิเช่น อัตราดอกเบี้ย อัตราการจ้างงาน จี ดี พี การค้าระหว่างประเทศ และอัตราการผลิต โดยเราสามารถวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานใน forex ได้จากบทความของเราดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ดัชนีชี้วัดเศรษฐศาสตร์มหภาค สิ่งเหล่านี้เป็นดัชนีชี้วัดพื้นฐานที่ชี้ไปยังเศรษฐกิจที่อ่อนแอหรือแข็งแรง โดยตรงหรือโดยอ้อม ดัชนีชี้วัดทางเศรษฐศาสตร์มหภาค ใช้ข้อมูลจากผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติหรือ จี เอ็น พี และผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ จี ดี พี ใช้ในการประเมินประสิทธิภาพของเศรษฐกิจ ข้อมูลนี้จะถูกเปิดเผยออกมาในรูปแบบรายงาน ซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากต่อสกุลเงินของประเทศ นอกเหนือจาก จี เอ็น พี และ จี ดี พี แล้ว เศรษฐศาสตร์มหภาคที่สำคัญบางส่วนยังได้แก่ดังต่อไปนี้ อัตราการว่างงาน การล้มละลาย ยอดขายปลีก อัตราส่วนความสามารถในการชำระหนี้ของผู้บริโภค สอง เหตุการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ เหตุการณ์ประเภทนี้มีผลโดยตรงหรือโดยอ้อม ไม่ว่าจะส่งผลทั่วโลกหรือในบางประเทศ เหตุการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์มีผลทางจิตวิทยาและอารมณ์ต่อตลาดตราสารทุนและตลาดสกุลเงินเป็นอย่างมาก ตัวอย่างของเหตุการณ์ดังกล่าวได้แก่ สงครามการค้าระหว่างประเทศ หรือเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นเนื่องจากความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์และมีอำนาจ การตัดสินใจครั้งสำคัญขององค์กรร่วมประเทศผู้ผลิตน้ำมันเพื่อการส่งออกหรือ โอเปก ซึ่งมีผลกระทบโดยตรงต่อราคาน้ำมัน และเหตุการณ์สำคัญเช่น เบร็กซิต ซึ่งก่อให้เกิดความผันผวนในตลาดหุ้นและตลาดสกุลเงินทั่วโลก สาม ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ และเงินเฟ้อ ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี เป็นดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจทางการเงิน ซึ่งวัดมูลค่าของสินค้าและบริการผลิตในประเทศภายในช่วงเวลาที่กำหนด จี ดี พี เป็นหนึ่งในดัชนีชี้วัดที่สำคัญที่สุด และมีการใช้เพื่อประเมินสุขภาพทางเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้าง ค่าใช้จ่ายของรัฐบาล และการลงทุน ล้วนส่งผลต่อ จี ดี พี โดยรวมของประเทศทั้งนั้น เงินเฟ้อเป็นข้อมูลชี้วัดทางเศรษฐกิจที่วัดการเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าและบริการที่สำคัญของประเทศ โดยอัตราของราคาที่ปรับสูงขึ้นจะเป็นตัวบังคับอัตราของกำลังซื้อในสกุลเงินนั้นให้ลดลง เพื่อรักษาให้เศรษฐกิจมีความราบรื่น ธนาคารกลางตั้งเป้าที่จะจำกัดอัตราเงินเฟ้อและหลีกเลี่ยงภาวะเงินฝืด สัญญาณ forex ผู้ให้บริการสัญญาณ forex คือใคร สัญญาณ forex เป็นจุดเข้าหรือจุดออกที่แนะนำสำหรับการเทรด forex ซึ่งโดยปกติจะมีการระบุราคาและเวลา สัญญาณ forex สามารถรับได้จากบริษัทผู้เชี่ยวชาญหรือเทรดเดอร์ที่มีความรู้และประสบการณ์สูง บริการนี้อาจจะฟรีหรือมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียม โบรกเกอร์โดยส่วนใหญ่ให้สัญญาณ forex ของตนเองฟรีหรือในราคาที่ถูก เทรดเดอร์สามารถดูผลการดำเนินงานสำหรับผู้ให้บริการสัญญาณได้บนแพลตฟอร์ม จากการนัดตัดสินใจว่าจะยอมรับหรือปฏิเสธคำแนะนำการเทรดในอนาคตในบัญชีเทรดของพวกเขา เนื่องจากผู้ให้บริการต้องการปกป้องกลยุทธ์ของพวกเขา เทรดเดอร์อาจต้องยอมหลับหูหลับตาติดตามผู้ให้บริการสัญญาณนั้นๆ โบรกเกอร์บางรายเสนอสัญญาณ forex ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยการรวมแนวคิดของสัญญาณ forex เข้ากับเครื่องมือการเทรดทางเทคนิคจำนวนหนึ่งให้กลายเป็นระบบการเทรด forex ขนาดใหญ่ชิ้นเดียว สัญญาณการเทรดจึงเป็นส่วนตัวอย่างดังกล่าว อย่างไรก็ตามในการเทรด forex เราสามารถทำการเทรดได้ทั้งกับบัญชีทดลองและบัญชีจริง โดยความแตกต่างของบัญชีทดลองและบัญชีจริงมีดังต่อไปนี้ บัญชีทดลองเทรด เป็นบัญชีที่เหมาะสำหรับเทรดเดอร์ที่ต้องการสร้างพื้นฐานและฝึกฝนปรับปรุงเทคนิค การเริ่มต้นในบัญชีจริงหมายความว่ามีความเป็นไปได้ที่จะสูญเสียเป็นเงินจริงขณะที่คุณทดลองว่าเทคนิคใดเหมาะกับคุณมากที่สุด ก่อนที่จะย้ายไปยังเทรดจริง จะมีการดีกว่าที่จะลองใช้แนวทางต่างๆ และฝึกฝนด้วยบัญชีทดลองไปก่อน การเปิดโอกาสให้นักลงทุนได้พัฒนาและทดสอบการเทรด โดยไม่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่มีในบัญชีจริง บัญชีจริง หลังจากที่คุณปรับปรุงทักษะและทดลองใช้การวิเคราะห์และข้อมูลชี้วัดประเภทต่าง ๆ ในบัญชีทดลองแล้ว ก็ถึงเวลาเปลี่ยนไปบัญชีจริง และเริ่มต้นเทรดด้วยเงินจริง บัญชีทดลองเหมาะสำหรับการฝึกฝน แต่บัญชีจริงให้ข้อได้เปรียบที่แท้จริงตลอดการเทรด forex เมื่อเทรดเดอร์พร้อมขยับไปยังตลาดจริงแล้ว พร้อมด้วยกลยุทธ์การเทรดที่เหมาะสมกับตนเอง พวกเขาก็พร้อมสร้างบัญชีจริงเช่นเดียวกับบัญชีทดลอง โดยมีตัวเลือกมากมายสำหรับเทรดเดอร์ที่ต้องการอัปเกรดการเทรดจากบัญชีทดลองไปสู่บัญชีจริงเพื่อการหากำไรเพิ่มเติม ขอขอบพระคุณที่ติดตามบทความดีๆจาก Trade With me อย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดไลค์วิดีโอของเราเพื่อบทความ forex ที่น่าสนใจอีกมากมาย และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ